ดา มงคลสวัสดิ์ครับ
เรียนประธานที่เคารพดิฉันพนิดา มงคลสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมุทรปราการเขต1อำเภอเมืองตำบลท้ายบ้านปากน้ำบางเมืองบางโปรงบางด้วนพรรคประชาชนค่ะวันนี้ดิฉันมีความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือกับท่านประธาน2เรื่องด้วยกันประเด็นแรกสไลด์ขึ้นได้เลยนะคะตลาดท้ายบ้านค่ะในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเป็นโครงการของเทศบาลนครใช้งบประมาณสูงถึง768 ล้านบาทค่ะและมีการดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่ปี 2558 มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการไปเดือนมีนาคมปี 66 ท่ามกลางความหวังของพี่น้องประชาชนค่ะว่าจะได้มีพื้นที่ค้าขายที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวและจะเป็นหนึ่งในเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ฟื้นฟูเศรษฐกิจระดับฐานรากในจังหวัดได้แต่จนถึงวันนี้ค่ะ1ปี4เดือนหลังพิธีเปิดตลาดท้ายบ้านยังมีแต่ความโล่งไม่มีพ่อค้าแม่ขายไม่มีการเปิดใช้บริการไม่มีการเช่าพื้นที่นอกจากมีการเข้าไปทำความสะอาดดิฉันเคยหารือเรื่องนี้สภามาแล้ว1ครั้งค่ะเดือนตุลาคมปี 66 ติดตามข้อมูลจากเทศบาลนครพบว่าอยู่ในระหว่างเตรียมประมูลหาผู้บริหารตลาดจนถึงขณะนี้ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนนะคะว่าจะเปิดให้บริการได้เมื่อไหร่ดิฉันอยากฝากประธานผ่านไปยังเทศบาลนครสมุทรปราการให้เร่งดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะเพื่อไม่ให้งบประมาณเกือบพันล้านบาทกลายเป็นแค่แลนด์มาร์คร้างกลางเมืองปากน้ำแต่ต้องกลับมาเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของชุมชนที่สร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการอย่างแท้จริงค่ะประเด็นที่2นะคะ สืบเนื่องจากประกาศของคณะอนุกรรมการประจำพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการเรื่องรายงานตัวผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะลงวันที่ 18 กุมภาพันธ์ค่ะดิฉันได้รับเรื่องร้องเรียนจากผู้ขับขี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่หลายรายเรื่องการเรียกรับประโยชน์โดยเฉพาะในกรณีที่มีการเปลี่ยนคนขับส่งต่อเซี่ยววินผู้ขับขี่รายใหม่ที่ไม่เคยมีชื่อในสารระบบนะคะจะต้องขึ้นทะเบียนใหม่กลับถูกเรียกรับ 3,000 ถึง 5,000 บาทโดยบุคคลหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นทะเบียนวินซึ่งมันนับเป็นจำนวนที่สูงมากสำหรับผู้มีรายได้วันต่อวันในสถานะเศรษฐกิจแบบปัจจุบันปัญหานี้ไม่ใช่แค่ปัญหารายบุคคลนะคะแต่เป็นปัญหาเชิงระบบที่เกิดจากความไม่ชัดเจนของระเบียบและช่องว่างในกระบวนการค่ะเปิดโอกาสให้มีการแสวงหาผลประโยชน์จากประชาชนผู้หาเช้ากินค่ำท่านประธานคะขอฝากท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการระดับจังหวัดอนุกรรมการระดับท้องที่และกรมขนส่งทางบกให้ดำเนินการดังต่อไปนี้นิดเดียวค่ะท่านประธานประเด็นแรกตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยเร็วว่ามีการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหรือไม่ประเด็นที่2เร่งทบทวนและปรับปรุงระเบียบการขึ้นทะเบียนวินให้โปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้ค่ะ3กำหนดกลไกการเรียกรับป้องกันการเรียกรับประโยชน์นะคะเพื่อให้พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์กว่า 23,000 กว่าคนในสมุทรปราการและ 185,000 คนทั่วประเทศไม่ต้องเผชิญกับระบบที่เอาเปรียบผ่านระบบราชการอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบันอีกต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ